สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เมืองทราไกสาธารณรัฐลิทัวเนีย
วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐลิทัวเนีย ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย สี่ ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเมืองตราไก อยู่ห่างจากกรุงวิลนีอุส เมืองหลวงของลิทัวเนียไปทางทิศตะวันตก ยี่สิบแปด กิโลเมตร ตราไกเป็นเมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์ เมืองตราไกเดิมเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐลิทัวเนีย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรปราสาทตราไก ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะกลางทะเลสาบเกาเว ชาวลิทัวเนียภูมิใจว่าปราสาทแห่งนี้เป็นปราสาทที่สร้างบนเกาะเพียงแห่งเดียวในยุโรปตะวันออก ปราสาทสร้างด้วยอิฐ เป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกและแบบโรมันเนส สันนิษฐานว่าเริ่มก่อสร้างในสมัยแกรนดยุคเคสตูติส ช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ เพื่อเป็นวังฤดูร้อน เมืองและปราสาทตราไกผ่านความรุ่งเรืองและเสื่อมสลายหลายครั้ง เช่นเมื่อแกรนดยุคเคสตูติสถูกสังหารในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เมืองและตัวปราสาทถูกเผาทำลายไปด้วย ต่อมาในสมัยแกรนดยุควีเตาตัส โอรสของแกรนดยุคเคสตูติส ได้บูรณะเมืองและปราสาทให้กลับมารุ่งเรืองใหม่ แต่เมื่อแกรนดยุควีเตาตัสสิ้นพระชนม์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ปราสาทถูกทิ้งทรุดโทรม เพราะแกรนดยุคไม่ได้เสด็จมาอยู่ จึงหมดความสำคัญทางการทหารและการเป็นวัง ต่อมาถูกใช้เป็นที่คุมขังนักโทษที่เป็นขุนนาง และถูกทำลายจากการบุกของกองทัพรัสเซียระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด จนกระทั่งเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จึงได้บูรณะปราสาทตราไกครั้งใหญ่จนสมบูรณ์เช่นในปัจจุบัน และจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ตราไกแสดงประวัติความเป็นมาของปราสาทและผู้ครองเมือง ศาสตราวุธ โบราณวัตถุ ตราเครื่องไม้ขุนนาง กระเบื้อง นาฬิกา และเครื่องลายครามจากหลายสมัย ในช่วงศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เครื่องเงินและเหรียญกษาปณ์จากนานาประเทศ และสิ่งของที่ค้นพบระหว่างการขุดค้นเพื่อบูรณะปราสาทแห่งนี้ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงทางวัฒนธรรมของนักเรียนจากโรงเรียนศิลปะของเมืองตราไกอายุระหว่าง เก้าถึงสิบเอ็ด ปี จากนั้นประทับเรือยนต์พระที่นั่งทอดพระเนตรสภาพภูมิประเทศรอบทะเลสาบกาเวตราไกเป็นเมืองขนาดเล็กล้อมรอบด้วยทะเลสาบลูกา ทะเลสาบตอตอริสเกส ทะเลสาบกาเว ทะเลสาบอักเมนา และทะเลสาบกิลลูชิส ในช่วงฤดูร้อนมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาท่องเที่ยว และร่วมงานเทศกาลดนตรีที่จัดขึ้นบริเวณปราสาทตราไก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทรงพระดำเนินไปสู่นิทรรศการชุมชนกลุ่มน้อยคาเรม นายจูริสปาโคฟสกิช ประธานชุมชนชาวคาเรม เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ทอดพระเนตรนิทรรศการเรื่องประวัติความเป็นมาของชาวคาเรมในสาธารณรัฐลิทัวเนีย คาเรมเป็นชาติพันธุ์สืบเชื้อสายมาจากเผ่าคิปแชก ซึ่งเป็นเผ่าตุรกีที่เก่าแก่ แกรนดยุควีตอตัสแห่งลิทัวเนีย อนุญาตให้ชาวคาเรมจากไครเมีย มาตั้งถิ่นฐานแถบเมืองตราไกตั้งแต่ช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เมื่อเวลาผ่านไปชุมชนคาเรมได้หล่อหลอมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมลิทัวเนีย และรับวัฒนธรรมการใช้ชีวิตกลมกลืนตามแบบชาวลิทัวเนีย ปัจจุบันมีชาวคาเรมอาศัยอยู่ในสาธารณรัฐลิทัวเนีย สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน จากประมาณ สองพัน คนทั่วโลก มีหลักฐานว่าชาวคาเรมเดิมอยู่เมโสโปเตเมียช่วงคริสตศตวรรษที่ แปด ชาวคาเรมนับถือคำสอนในคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาเดิม The Old Testament ห้ามตีความไม่ให้คัมภีร์แก้คำอธิบายใดๆ มีอิทธิพลศาสนาอิสลามด้วย โบสถ์ของชาวคาเรมที่เมืองนี้จึงเป็นเสมือนศูนย์กลางทางจิตวิญญาณ มีผลผลิตที่เก็บเกี่ยวมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประดับและรักษาไว้เพื่อขอบคุณฤดูการเก็บเกี่ยว มีธรรมเนียมปฏิบัติการเข้าโบสถ์ของชาวคาเรม ให้บุรุษนั่งชั้นล่าง ส่วนสตรีนั่งชั้นบน โอกาสนี้นายโรลันดัส วาลิอุนัส กงสุลกิตติมศักดิ์ไทยประจำกรุงวิลนีอุสและภริยา ขอพระราชทานพระราชวโรกาสถวายพระกระยาหารกลางวัน ณ ภัตตาคารอัฟวาลาวสตาโลครูบัส เมืองตราไก การเสด็จพระราชดำเนินไปเมืองตราไกนี้ทำให้เห็นถึงความสำคัญของความมีเอกราช มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน ทำให้เป็นศูนย์รวมใจของคนในชาติ รวมพลังการประกาศอิสรภาพนิทรรศการแสดงถึงความพยายามมุ่งมั่นรักษาของใช้และวิทยาการช่าง เพื่ออนุรักษ์ของมีค่าที่เป็นมรดกสืบทอดทางวัฒนธรรมของลิทัวเนียที่เจริญรุ่งเรืองมาอย่างยาวนาน แม้มีหลายเชื้อชาติต่างความเชื่อต่างศาสนา แต่ก็อยู่รวมกันอย่างสันติ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองตราไก สาธารณรัฐลิทัวเนีย
คณะบุคคลและประชาชนทั่วไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ตลอดทั้งวันที่ศาลาศาสตร์ไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและร่วมลงนามถวายพระพรขอให้มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดจันทบุรีสถาบันพลังจิตตานุภาพครูสมาธิรุ่นสามสิบสามวัดสิริกรรมราวาสลาดพร้าวคณะชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านบ้านพระม่วงและองค์การบริหารส่วนตำบลนาเกลือจังหวัดตรัง พระครูปัญญาสารคุณและพระศักดิ์กิตติคุโนสำนักสงฆ์สระน้ำพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์จังหวัดนครศรีธรรมราชพระภิกษุและสามเณรวัดบำเพ็ญเหนือเขตมินบุรีนอกจากนี้ยังมีประชาชนทั้งจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดที่พร้อมใจกันไปลงนามถวายพระพรด้วยความจงรักภักดี จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ